มารันมาอยู่ที่ไหน
ข้าเตือนเจ้าแล้วนะปันแสง ชีวิตมารันมาเป็นของข้า ข้าจะสั่งให้อยู่หรือตาย ต่อให้เป็นเจ้าก็เปลี่ยนใจข้าไม่ได้
สำราญกันนัก ข้าเกลียดพระเพ็ง แสงอาทิตย์อันเจิดจ้าต่างหาก ที่จะมอบความสุข และก็ความยิ่งใหญ่ให้กับเรา อีกไม่นาน ข้าจะสั่งสอนชาวศรีพิษยาให้รู้ ว่าแผ่นดินนี้ จะต้องมีเจ้าชีวิตเพียงหนึ่งเดียว คือองค์นรสิงห์ สีหบดี
จนป่านนี้แล้ว ศรีอาสายังบอกไม่ได้ว่าหญิงคนใดที่จะช่วยเราห้ำหั่นศรีพิษยา
คืนบูชาเพลงเช่นนี้ ฟ้าอาจไม่เป็นใจสำหรับเรา
ถ้าต้องการให้ฟ้าประจักษ์ความยิ่งใหญ่ เราต้องสำแดงพระเดช ไม่ใช่พระคุณ ไม่ใช่เมตตา เพราะนั่นคือความอ่อนแอ
จะทำสิ่งใด ขอให้รอหลังวันบูชาเพลงเถิดกษัตริย์ของข้า ชะตาฟ้าดินจะถูกกำหนดด้วยพลังแห่งดวงอาทิตย์
สำหรับข้า สิ่งที่จะใช้บูชาเพลงคืนนี้ ควรจะเป็นหญิงนางนั้น และความตาย
หอม หอมเหมือนดอกไม้จากแดนไกล
มารันมาเป็นอะไร มารันมา มารันมา
น้องน้อยด้วย
อย่าให้ดวงจิตของท่านหวั่นไหว พระเพ็งจะคุ้มครองพวกเรา
น้องน้อยด้วย น้องน้อยด้วย ปวด ปวดเหลือเกิน
ปวดจากอะไรหรือ
ไม่รู้ รู้แต่ว่า มันปวด ปวดมันจะตาย
เหมือนตาย แต่ไม่ตาย ราวกับวิญญาณที่ล่องลอยไร้จุดหมาย ทรมานยิ่งนัก
โอ๊ยเมื่อกี้เราคุยกันถึงไหนแล้วนะคะ อ๋อ ที่บ้านคุณอภิมุกอะค่ะ คุณนรสิงห์คุยกับใครบ่อยที่สุดเหรอคะ
ไม่เคยคุยกัน
อ้าว แล้วมั่นใจได้ยังไงล่ะคะว่าฆาตกรเป็นผู้หญิงอะค่ะ
ผู้หญิงอารมณ์ซับซ้อน แปรปรวน เข้าใจยาก
นรสิงห์ พวกเราไม่มีเวลาให้คุณมาพูดเล่นนะ แค่เรื่องนี้กวนประสาทแล้ว
เฮ้ย นี่ผู้กองไผ่อย่าทำเสียเรื่องนะฉันกำลังจะได้ข้อมูลอยู่แล้วเชียว
ถ้าจิตใจไม่เปิดรับ ก็เชิญกลับไปซะ
อ้าวคุณนรสิงห์ ไหนนี่มันจริง คุณนรสิงห์คะ คุณนรสิงห์ คุณนรสิงห์คะคุณนรสิงห์คุณ เฮ้ยหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
วันนี้คงไม่ได้อะไรแล้วล่ะเจ๊
ก็ใช่สิ มีตัวป่วนอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ผมหรอกที่ป่วนเจ๊ก็ไอ้คุณนรสิงห์ขาของเจ๊ไงฮะเขาอยากดังอยากให้คนมาสนใจ กลับเถอะละเก้าไป กลับ
ไม่ต้องเลยนะ มานี่ยายกล้ามานี่ อ๋อ คุณนรสิงห์คะ วิกกี้กลับก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังวิกกี้มาหาใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
ไม่มีวันหน้าหรือวันไหนๆอีกแล้วนะไอ้นรสิงห์มันลูกเล่น มันไม่รู้อะไรด้วยหรอก มันกำลังปั่นหัวหลอกพวกเราและก็มีคนกำลังเชื่อมันด้วย
นี่ ถ้าจะด่าฉันเนี่ยนะเอ่ยชื่อมาเลยดีกว่ามาไอ้ผู้กอง
อ๋อเหรอเจวิกกี้ งั้นขอถามหน่อยนะ และที่พาน้องกำลังป่วยมาให้คนประหลาดๆนั่งจ้องหน้าเนี่ยมันช่วยให้คดีคืบหน้าอะไรขึ้นมาบ้างฮะ
ก็คุณนรสิงห์เขารู้จักตระกูลนี้ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วไงเล่า
โอ้เหรอ ไม่ต้องถึงนรสิงห์หรอก แค่ผมคลิก Google ไม่ถึง3 วิประวัติข้อมูลนี้ก็ขึ้นหลาแล้วฮะ จะตั้งแต่รุ่นไหน รุ่นปู่ย่าตาทวดอากงอาม่ามาตั้งรกรากเมืองไทยเลยไหม
นี่ นายหาว่าฉันเชื่อคนง่ายใช่ไหม
อ่ะ หรือไม่จริงไง ต้องให้บอกด้วยไหมว่าหูเบาไร้สติไม่มีวิจารณญาณ
ผู้กองครับ มันแรงไปไหมครับคือเจ๊เขาก็แค่ทำเพื่องานนะครับ
ไม่ต้องมาปกป้องฉัน คำพูดของคนขี้อิจฉาอย่างเงี้ยมันไม่ระคายหูฉันหรอก
อ๋อเหรอเจ๊งั้นขอโทษด้วยนะ อย่างเจ๊เนี่ยมันต้องใจกล้าหน้าหนาฉาบซีเมนต์
นี่
โอ้ย
พอได้แล้ว อะไรกันเนี่ย ทะเลาะกันเหมือนเด็กแย่งของเล่นไปได้
ผู้กองคะวิกกี้ขอเปลี่ยนทีมค่ะ
ต่อให้ผมไม่ไปวันนี้นะ คุณก็ไม่ได้ข้อมูลเพิ่มจากนรสิงห์ แค่บอกว่าฆาตกรเป็นผู้หญิงเนี่ย บ้านคุณอภิมุขหญิง3ชาย1ความน่าจะเป็นมันก็3-1แล้ว นี่ประธานโทษนะครับ เด็กอนุบาลแถวบ้านผมก็คิดได้แบบเนี้ย
แล้วเด็กอนุบาลแถวบ้านนายเนี่ยเขาบอกหรือเปล่าว่าคุณอภิมุขเขามีประวัติเรื่องผู้หญิงยังไง เมียเก่าตายปริศนาไม่มีอาการของโรคไม่เจ็บไม่ป่วยหลับตายไปเฉยๆ พอตายมรดกก็ตกเป็นของลูกชายคนเดียวทันที ส่วนน้องสาวคนที่นายอยากจะแลกเบอร์แลกสัดส่วนนั่นนะ พอพี่สาวตายก็ยังวนเวียนอยู่ในบ้านอย่างกับสัมภเวสีเนี่ยไม่ยอมออกไปไหนเพราะอะไร หัดอ่านบ้างนะ
สิริรัตน์ไม่ได้ช่วยเลี้ยงหลาน มีแต่คุณเพชรคนเดียวที่ดูแลหลาน
เพราะหวังมรดกเด็กไงคะ
คุณอภิวัฒน์ก็เคยบอกผมเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ผมคิดว่า คุณเพชรเลี้ยงหลานเนี่ยเพราะความรักจริงๆ
ผมเห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยกับตาสี่ตาของผมเลยครับ เพราะเด็กเนี่ยใครรักเขาเขาก็จะอยู่กับคนคนนั้นครับ แล้วดูท่าคุณสิริรัตน์เนี่ย จะเกลียดหลานเข้าที่นะครับ เพราะว่าหลานเห็นหน้าเขาทีไรเนี่ยฉี่แทบราดทุกครั้งเลยครับ
แทนที่จะรักหลานให้มากๆเพราะว่าคุณศิริรัตน์จะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้อะไรเลยถ้าเปิดมรดกของตระกูลนี้ เห็นไหม ยังไงผู้ต้องสงสัย ก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่ดีนั่นแหละ
จะแถก็อย่าให้มันน่าเกลียดนักสิเจ๊สีข้าเนี่ยเกลียหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย
นี่
พรุ่งนี้แยกกันสอบปากคำ
เดี๋ยวค่ะวิกกี้ขอกลับไปประโยคแรกของวิกกี้ก่อนค่ะ วิกกี้ขอเปลี่ยนทีม
ไม่ต้องห่วงเจ๊พรุ่งนี้ผมไม่ไปกับเจ๊แน่นอนสบายใจได้
ไม่ได้หมายถึงฉันหมายถึงยายเกล้า ผู้กองคะ วิกกี้อยากให้ยายเกล้าไปช่วยงานแทนยายมุมานะค่ะ
ดีค่ะ มุกไม่เป็นลมขี้โลกเหมือนเกล้านะคะ มุกรู้ได้ทุกที่ค่ะ
ถ้าน้องอยากลุยก็ออกไปวิ่งไล่จับโจรสิคะ ไปสอบปากคำเนี่ยเขาต้องการคนหัวไวช่างสังเกต ดูรายงานการประชุมของน้องก่อนดีไหมคะ นี่ ไอ้คำว่าประชุมเนี่ยนะ ประชุมไม่ใช่ปาชุม ไอ้ปลาแบบนี้เนี่ยนะเขาไว้ปลาหัวสุนัข โดยเฉพาะชื่อฉันคทารัตน์ต้องมีคุณนำหน้าทุกครั้ง นะคะผู้กอง เมื่อกี้อยากให้ยายเกล้าทำงานกับคนเก่งๆอะค่ะ เอาแบบเก่งจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่เก่งโชว์หญิงไปวันๆ
โอเคครับ ตะกล้าวไปช่วยผม
ค่ะ
แยกกันสอบปากคำผู้ต้องสงสัยทุกคน รู้ให้ได้ว่าใครที่มีแรงจูงใจที่จะลงมือฆ่ามากที่สุด
แกจ้องหน้าฉันแกอยากมีเรื่องใช่ไหมนางเพชร ได้นางเพชร